Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.
เค้กทอฟฟี่ในตำนานนะคะ เป็นสูตรที่ครูชื่นใช้สอนเด็กมา เขาเอาไปประกอบอาชีพได้เยอะแยะมากมายค่ะ นะคะ แล้วก็ฉ่ำ ฉ่ำมากๆเลยนะคะ นุ่ม เนื้อเค้กเนี่ย นุ่มฉ่ำ แล้วหน้า ทอฟฟี่ก็ต้องเป็นทอฟฟี่จริงๆนะคะ มันจะต้องออกสีแบบเข้มอ่ะ คาราเมลอ่ะ จะไม่ขาวนวล ถ้าขาวนวลในความรู้สึกครูชื่นนะ มันจะไม่น่าทานอ่ะนะ มันจะต้องออกเป็นแบบ เนี่ยค่ะ น้ำตาลเข้มเนี้ย ซึ่งมันอร่อยมาก แล้วทำง่ายจริงๆนะคะ ครูชื่นใช้สอนเด็กๆนะคะ แล้วเขาก็ไปทำเป็นอาชีพ มารุ่นต่อรุ่นหลายรุ่นมากแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กทอฟฟี่กันนะคะ ครูชื่นจะทำถาดใหญ่หน่อยนะคะ ครูชื่นใช้ถาดขนาด 12 คูณ 15 นิ้วนะคะ ก็ถาดใหญ่พอสมควร อันนี้เราเตรียมถาดไว้สำหรับใส่ขนมอบนะคะ ต่อมาเป็นส่วนของไข่นะคะ ครูชื่นใช้ไข่ 8 ฟอง น้ำตาลทรายอยู่ที่ 300 กรัมนะคะ ครูชื่นใช้ SP นะคะ วันนี้ 20 กรัม ส่วนของแห้งจะมีแป้งเนี่ยค่ะ 300 กรัมแป้งเค้กนะคะ ตายี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วผงโกโก้ 50 กรัมค่ะ อันนี้ผงฟู 2 ช้อนชา ผงโซดา 1 ช้อนชา เราจะร่อนทั้งหมดเนี่ยเข้ารวมกันนะคะ เพื่อที่เวลาผสมแป้งมันจะได้ไม่เป็นเม็ด ครูชื่นจะใส่ผงโกโก้ ผงโซดา ผงฟูนะคะ ใส่ลงไปในแป้งนี้ เดี๋ยวเราคนผสมด้วยตะกร้อมือให้มันเข้ากันระดับหนึ่งก่อนนะคะ ค่อยนำไปร่อน SP 20 กรัมใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปในไข่นี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 300 กรัม เนี่ยค่ะ
speed สูงนะคะ ใช้ speed สูงเลย
เดี๋ยวเรามาร่อนส่วนของแห้งนะคะ รวมกัน ช่วงตีไข่นะคะนำเนย 300 กรัมเนี่ยไปละลายนะคะ ใครจะตั้งไฟหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้
ค่ะ จะต้องอุ่นนะคะ นิ้วเราอะ จุ่มลงไปไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นเกินไปละลายเป็นของเหลวแบบนี้นะคะ
พอไข่ฟูได้ประมาณนี้ประมาณสัก 7-10 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่จับเวลาก็ดูความฟูของไข่เอานะคะ เราก็จะลดความเร็วลง ขั้นตอนนี้ก็ใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งลงไป ผสมสปีดต่ำนะคะ กันแป้งกระเด็น ใครจะปิดเครื่องปาดขอบอ่างก็ได้นะคะ แต่ครูชื่นก็ ทำแบบนี้จนชินละ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ เนยละลาย 300 กรัมนะคะ อุ่นๆด้วย เทคนิคการผสมแป้งนะคะ คืออย่าปั่นความเร็วตลอดเรามีเอาไปปั่นนิดนึงเพื่อให้มันเข้ากันแค่นี้โอเคแล้วค่ะ เข้ากันดีแล้ว ต่อจากนี้ ขั้นสุดท้ายนะคะครูชื่นจะใส่น้ำกาแฟ ใช้กาแฟ2ช้อนโต๊ะ นะคะ ผสมน้ำไป2ช้อน นะคะ คนให้กาแฟละลายค่ะ ใช้น้ำเย็นหรือน้ำร้อนก็ได้แต่ต้องถ้าน้ำร้อนถ้าร้อนจัดก็ต้องให้เย็นนะคะ เข้าอบไฟ 180 ค่ะ ประมาณ 45 นาที 40-45 แล้วแต่เตาของท่านเลยนะคะ ช่วงรอเค้กนะคะที่เราอบเรามากวนหน้าทอฟฟี่กัน ครูชื่นใช้เนย 250 กรัมนะคะ เนยสด ถ้าใครทำขายก็ สามารถลดต้นทุนเปลี่ยนเป็นมาการีนอะไรก็ได้ค่ะแต่มันก็จะไม่หอมอร่อยนะ น้ำตาลทราย 250 กรัมค่ะ ครูชื่นใช้เนยจืดขอเติมเกลือไปครึ่งช้อนชา เคี่ยวให้เป็น ทอฟฟี่เลยนะคะ ใส่นมสดหรือนมระเหยนะคะ นมสดหรือนมระเหยลงไป1ถ้วย ลักษณะฟองละเอียดอย่างนี้นะคะถือว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะใส่ เม็ดมะม่วงเนี่ยค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบลงไป อบก่อนนะคะให้มันหอมๆกรอบๆ250 ถึง 300 กรัมอันนี้ครูชื่นใส่ไป300นะเพราะว่าจะได้ ทานเต็มปากเต็มคำนะคะ คนให้เข้ากัน วิธีทดสอบนะคะใช้มือตบๆมันยังเด้งสปริงขึ้นมาถือว่าเค้กสุกแล้วนะคะ หรือจะใช้ไม้จิ้มดูก็ได้ค่ะไม่ติดไม้ก็ถือว่าสุกแล้ว
เนี่ยค่ะ
จิ้มลงไปก็ ไม่มีส่วนไหนที่เค้กยังไม่สุกนะคะสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็นำออกมาเพื่อราด หน้าทอฟฟี่ของเรานะคะ เทหน้าทอฟฟี่ลงนะคะ ให้ทั่วเลย ทั่วถึงดีแล้วนะคะ เม็ดมะม่วง รอบถาดละ
นี่ค่ะ รอบถาดหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบ อบเฉพาะไฟบนนะคะ ตอนอบเค้ก อบทั้งไฟบนไฟล่าง แต่พออบหน้าขนมเนี่ย เราจะเผาหน้าขนมให้เกรียม อบเฉพาะไฟบนนะ อุณหภูมิประมาณ 200 นะคะ 200 ถึง 220 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ใช้ไฟบนอย่างเดียวนะคะ หมุนมาที่ปุ่มนี้เลยไฟบนนี้เลยค่ะ ให้ดูจนหน้าเกรียมก็ประมาณสัก 20 นาทีได้นะคะ 200 กว่าได้เนี่ยครูชื่นอยากให้มันสุกเร็วๆสัก200 220นะคะ ไฟล่างเราปิดแล้วนะคะ หน้าเกรียมดีแล้ว ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกแล้ว เหลืองหอมดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทอฟฟี่ เค้กหน้าทอฟฟี่ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทเลยนะคะ ถึงจะตัดได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีหั่นขนมนะคะ เค้กทอฟฟี่ของเราตอนนี้ก็เย็นดีแล้วนะคะ ใช้อีโต้ดีที่สุดนะคะ ฉ่ำมากนะคะ ฉ่ำมากเลย โอ้โห ฉ่ำชุ่มฉ่ำจริงๆ สูตรนี้นะคะ ครูชื่นสอนเด็กมาใน 20 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย อีกอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ เครื่องมือวัดนะคะ จะเป็นไม้บรรทัดหรือไม้อะไรก็ได้ที่มีเส้นตรงนะคะ <coughs> แล้วก็ผ้าชุบน้ำร้อนนะคะ เอาไว้เช็ดมีด แล้วก็เริ่มเลย นี่ค่ะ เช็ดทุกครั้งที่ตัด หมุนกลับมาตัดด้านขวางนะคะ รอบต่อไป ถ้าที่รอง ไม่กว้างพอนะคะ เราต้องหาแผ่นไม้หรือว่าเขียงที่ใหญ่กว่าอันนี้แต่ถ้าไม่มีจริงๆใช้กระดาษไขนะคะปูกับพื้นเลย หรือวางลงพื้นที่สะอาดก็สามารถตัดได้นะคะ อันนี้เขียงครูชื่นจะเล็กไปนิดนึง นะ แต่ไม่มีปัญหา นี่ค่ะ คือฉ่ำมาก ฉ่ำมากนะคะ เนี่ย อันนี้ด้านขอบ ส่วนด้าน ข้างใน นะก็จะเรียบกริบทั้งสี่ด้าน นะคะ โอเคเรียบร้อย ถ้าใครจะจำหน่ายนะคะหรือทำขายเนี่ยอาจจะวางด้วยกระทงฟอยล์ก็ได้นะคะแต่วันนี้ครูชื่น จะเอาไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนกันก็คงไม่ว่ากัน เนี่ย จะใส่ฟอยล์แล้วเรียงใส่กล่อง เพื่อขายก็โอเคค่ะ คือมันจะฉ่ำมาก สูตรนี้ในตำนานที่ครูชื่นใช้สอนเลยนะคะ เนี่ย ฉ่ำมากๆ เราต้องอบหน้าให้มันเกรียมอย่างนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลคาราเมลเลยถ้าสีออกขาวๆนวลๆก็จะดูไม่น่าทานนะ นี่ค่ะ